ผมพาคุณผู้ชมนะครับมาอยู่ที่หน้าศูนย์การค้า River City นะครับผมซึ่งที่นี่ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นนะฮะของการปั่นจักรยานของเราในวันนี้นะครับกับการพาไปไหว้พระทำบุญต้อนรับเทศกาลตรุษจีนกันนะฮะและก็บอกนะครับว่าเส้นทางนี้เนี่ยเป็นเส้นทางที่พิเศษ เป็นมุมมองของกรุงเทพมหานครที่แปลกใหม่ที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนด้วยนะครับแต่ว่าจะเป็นยังไงนั้นตามผมกับเจ้าจักรยานคู่ใจคันนี้ไปพร้อมๆกันเลยครับ ทริปนี้นะครับผมได้มีโอกาสร่วมเดินทางไปพร้อมๆกับศูนย์การค้า River City และ c o v a n Castle ซึ่งเป็นบริษัทที่ทำทัวร์จักรยานจัดทริปพานักท่องเที่ยวไปเที่ยวในชุมชนต่างๆใจกลางกรุงเทพแบบที่เราไม่ค่อยเห็นกันบ่อยมากนักนะครับโดยครั้งนี้เรามาร่วมกันในทริปสุดพิเศษกับการเดินทางด้วยจักรยานคู่ใจไหว้พระทำบุญรับเทศกาลตรุษจีนครับ เราเริ่มออกเดินทางกันตั้งแต่เช้านะครับโดยเส้นทางนั้นสตาร์ทกันที่การปั่นเข้าไปในชุมชนตลาดน้อยเพื่อไปกันที่จุดแรกนั่นก็คือศาลเจ้าโจวซื่อกงศาลที่ตั้งหันหน้าออกไปทางแม่น้ำเจ้าพระยาแห่งนี้นะครับมีอายุเก่าแก่ตั้งแต่สมัยพระเจ้าตากสินที่นี่ครับเราจะเข้ามาสักการะพระหลวงปู่โจวซื่อกงซึ่งท่านก็ขึ้นชื่อนะครับในเรื่องของการขอพรเกี่ยวกับสุขภาพงานนี้ผมก็ไม่พลาดครับที่จะขอพรให้ตลอดปี 2557 นี้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง เสร็จจากจุดนี้แล้วนะครับเราเดินทางกันต่อเข้าไปตามชุมชนแล้วก็มาหยุดอยู่ที่มูลนิธิเทียนฟ้าเพื่อสักการะขอพรองค์เจ้าแม่กวนอิมซึ่งช่วงใกล้เทศกาลแบบนี้เราจะเห็นนะครับนอกจากกลุ่มพวกเราที่มาร่วมทำบุญกันแล้วยังเห็นเจ้าหน้าที่ครับกำลังเตรียมทำความสะอาดเพื่อที่จะรองรับผู้คนที่มาไหว้ขอพรกัน จากตรงนี้นะครับเราออกเดินทางกันต่อแต่บอกก่อนนะครับว่าได้เหงื่อและก็ต้องออกแรงกันสักหน่อยเพราะเราต้องปั่นในระยะทางที่ไกลพอสมควรเดินทางเข้าไปในชุมชนเยาวราชครับไปถึงปากคลองตลาดที่ได้เห็นตลาดค้าดอกไม้ก่อนที่จะขึ้นไปบนสะพานพระพุทธยอดฟ้าเพื่อข้ามไปย่านฝั่งธนเข้าไปในย่านกุดีจีนชุมชนวัดอนงครามแล้วก็ไปจบสุดท้ายทริปนะครับที่อุทยานเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีซึ่งก็เป็นสวนสาธารณะที่ตั้งอยู่ในซอยสมเด็จเจ้าพระยา3ที่อุทยานเฉลิมพระเกียรติแห่งนี้นะครับหรือที่เรียกกันง่ายๆว่าอุทยานสมเด็จย่าสร้างขึ้นจากพระราชดำริขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงมีพระราชประสงค์ให้อนุรักษ์อาคารเก่าแก่ในย่านนิวาสสถานเดิมที่สมเด็จย่าเคยพำนักอยู่ในสมัยพระเยาว์ครับ บอกเลยนะครับว่าบรรยากาศร่มรื่นเป็นสวนเล็กๆที่สงบแล้วก็มีเรื่องราวให้เราได้ศึกษาประวัติศาสตร์ได้เห็นความเป็นอยู่อย่างเรียบง่ายขององค์สมเด็จย่าด้วยครับ สำหรับทริปนี้นะครับนอกจากที่เราจะได้มีโอกาสทำบุญกันอย่างเต็มที่แล้วยังถือได้ว่าเป็นการเปิดมุมมองใหม่ๆให้กับผมด้วยเพราะได้เข้าไปเห็นผู้คนในชุมชนกันแบบใกล้ชิดแถมผู้คนก็น่ารักให้การต้อนรับที่ดีเห็นได้จากเมื่อเราปั่นจักรยานเข้าไปในชุมชนแล้วทุกคนต่างก็ยิ้มทักทายกันอย่างเป็นกันเองครับ
ของเรานี่ถือว่าเป็นทัวร์ในรูปแบบของทัวร์วัฒนธรรมเชิงสร้างสรรค์นะคะ สังเกตว่าเราจะให้ทุกคนได้เห็นประสบการณ์ให้สัมผัสด้วยตัวเองค่ะเราจะไม่มีการพากย์มากมายในทัวร์นี้คืออยากให้ทุกคนได้สัมผัสวิถีชีวิตได้เห็นทัศนียภาพนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยก็คือ น้องคิดว่ามันเป็นทัวร์ที่เราคิดว่าในอนาคตเนี่ยประเทศไทยควรที่จะมีมากมากมากหน่อย เนื่องจากมันเป็นการขายชีวิต ขายวิถีชีวิต คือเขาจะให้การต้อนรับเราดีมาก เนื่องจากว่าหลาย ๆ คนจะรู้ว่าเราปั่นผ่านจริงอยู่ แต่ในบางครั้งเนี่ยถ้าชุมชนมีกิจกรรมใช่ไหมคะ อย่างเช่นมีงานบุญงานวัดอย่างเงี้ยเราก็จะมีการไปช่วยในเรื่องของการบริจาคค่ะ เข้าไปถึงชุมชนเลย
รู้สึกก็คือได้เห็นในสิ่งที่ลึกกว่านั้น จริงๆเราได้เดินตามตรอกซอกซอยมาพอสมควร แต่ไม่ได้ไปจนถึงขนาด และไม่อยากเชื่อว่าเราขี่จักรยานกันชั่วโมง2ชั่วโมงเนี่ยเราไปถึงจากสี่พระยาเราไปถึงสะพานพุทธ เราไปวัดประยูรวงศาวาส แล้วเราก็วนกลับมาทางฝั่งคลองสานข้ามเรือกลับมา ผมว่ามันได้อรรถรสที่ครบถ้วนจริงๆ
ใครที่สนใจอยากจะมาทริปปั่นจักรยานแบบนี้ก็สามารถมาลองพูดคุยรายละเอียดกันได้นะครับที่ Covan Castle ตั้งอยู่ที่ศูนย์การค้า River City เขามีโปรแกรมทริปให้เลือกหลากหลาย อย่างทริปที่ผมพามาในครั้งนี้ก็เป็นทริประยะสั้นๆ ใช้เวลาเพียงแค่ 3 ชั่วโมง แต่รับรองครับว่าเมื่อกลับไปประทับใจแน่นอนครับ